เปิดโพสต์ล่าสุด คุณปู่ไพวงษ์ บอกความรู้สึกชัดเจน แอฟยังมาแสดงตัวด้วย เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ อยู่เรื่อยๆผ่านโซเชียล อย่างอินสตาแกรม จะเห็นว่าคุณปู่โพสต์ภาพในวันวาน โมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัวที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดคุณปู่โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยคลิปรวมภาพโมเมนต์อบอุ่นระหว่างคุณปู่เองกับลูกๆหลานๆ มีน้องปีใหม่อยู่ด้วย แม้ไม่มีแคปชั่น แต่แฟนคลับต่างกดไลค์ คอมเมนต์ เห็นตรงกันว่าคุณปู่คิดถึงหลานแน่ๆเลย ในขณะที่สาวแอฟก็มากดไลค์ด้วย